เราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ คำว่าร้อยเกาะเนี่ยคือหมายถึงว่าเมืองนี้ก็จะมีจะมีคลองร้อยสายเนี่ยบอกว่าในคลองร้อยสายเนี่ยแล้วก็พูดถึงเกาะแก่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในทะเลนอกทะเลนะฮะในแม่น้ำตาปีของสุราษฎร์ธานีเนี่ยแม่น้ำสายนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาเรียกว่าแม่น้ำหลวงรัชกาลรัชกาลที่หกพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนชื่อแม่น้ำหลวงแห่งนี้เนี่ยมาเป็นแม่น้ำตาปีนะครับแล้วก็ชื่อของเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยรัชกาลรัชกาลที่หกพระองค์ก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามให้ชื่อว่าสุราษฎร์ธานี เอาชื่อนี้เนี่ยมาจากเมืองเมืองหนึ่งของประเทศอินเดีย แล้วให้ชื่อว่าเมืองสุราษฎร์ธานี สุแปลว่าดี ราชแปลว่าราษฎร เมืองสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองแห่งคนดี ก็เดินทางมาถึงที่สนามบินสุราษฎร์ธานีปุ๊บเนี่ยก็เดินทางต่อเลยฮะไปที่ภูมิเรียง ภูมิเรียงต้องยอมรับเลยว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวมุสลิมนะฮะที่นี่ต้องยอมรับถ้าเผื่อเราย้อนอดีตกลับไปที่สมัยเมืองชายาเนี่ย ชาวบ้านที่เป็นชาวมุสลิมที่นี่เนี่ยเขาอพยพมาทางภาคใต้เนี่ยหลายจังหวัดด้วยกันมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมที่น่าเข้ามาศึกษาหาความรู้เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าพุมเรียงโอ้โหนี่สวยสดงดงามมาก เรื่องของวิถีชุมชน อันนี้ก็สุดยอดมากทีเดียวนะฮะแล้วในส่วนหนึ่งก็เรื่องของอาหารการกินนะฮะถ้าเผื่อใครมาที่ภูมิเรียงหรือว่าทะเลลานโพแห่งนี้นะฮะคุณก็จะเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณนี้น่าสนใจมากเลยเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินทางต่อมาเข้ามาในตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของวัดวาอารามต่างๆ พาไปที่วัดไตรธรรมารามนะฮะวัดนี้ก็จะมีพระพุทธรูป ซึ่งชาวบ้านเล่าขานกันว่าเป็นพระพุทธรูปสองพี่น้อง เรื่องของวัดสามไม้เนี่ยเขาบอกมีแม่ไม้เนี่ยมาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายนะก็พอรู้ว่าคนนี้ก็เป็นไม้คนนี้ก็เป็นไม้คนนี้ก็เป็นไม้เลยมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าวัดสามไม้นะฮะภายในบริเวณของพระพุทธรูปสองสององค์เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุน่าทึ่งมากครับ ลองเดินทางมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วเข้ามาที่วัดสามไม้แห่งนี้หรือวัดไตรรัตน์ธรรมารามแห่งนี้นะคุณจะเห็นความน่าทึ่งของพระพุทธรูปสองพี่น้องภายในบริเวณของวัดนี้ครับ ไปอีกวัดหนึ่งเป็นพระอารามหลวงประจำตัวสุราษฎร์ธานีหรือว่าเมืองสุราษฎร์ธานีนะฮะนั่นก็คือวัดกลางเก่า วัดกลางเก่าวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะครับก็จะมีพระอาจารย์ซึ่งท่านก็มรณภาพไปแล้วเนี่ยสังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งน่าสนใจที่จะไปนะฮะ ถ้ามีโอกาสเดินทางมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีฮะควรจะแวะมาที่วัดกลางหรือว่าวงเล็บว่าเก่าฮะมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คืออดีตเจ้าวาดของวัดนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินทางต่อไปฮะ ไปที่วัดโพธาวาสไปนมัสการหลวงพ่อกล่อมหลวงพ่อกล่อมนี่เป็นพระเกจิอาจารย์ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้า หลวงพ่อกล่อมเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ซึ่งผู้คนชาวสุราษฎร์ธานีเนี่ยให้ความเคารพนับถือมากนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ประเพณีในการแข่งเรือยาวมาจากหลวงพ่อกล่อมหลวงพ่อกล่อมก็เห็นว่าเอ๊ะชาวบ้านเนี่ยพายเรือกันมาเยอะจังน่าจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งท่านก็เลยคิดมาว่าเอ๊ะน่าจะให้ชาวบ้านเนี่ยลองพายเรือแข่งกันมาซิว่าใครมาถึงก่อนเนี่ยก็จะมีรางวัลให้หลังจากนั้นชาวบ้านก็เออเริ่มเลยพายเรือแข่งกันมาจนกระทั่งถึงวัดนี้ พอเป็นกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหลวงพ่อกล่อมก็เลยคิดได้อีกว่าเอ๊ะอย่างนี้น่าจะต่อเรือมาก็เลยเป็นการต่อเรือยาวออกมาปุ๊บเนี่ย ก็เลยทำให้เนี่ยญาติโยมที่นี่มีประเพณีในการแข่งเรือยาวที่แม่น้ำตาปีที่ถือว่าเป็นประเพณีที่สุดยอดมากนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะบริเวณทางที่จะขึ้นวิหารเนี่ยก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเผื่อคนมากราบบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสิ่งที่จะต้องมาแก้บนนะฮะอย่างเดียวนั่นคือลิงนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่แปลกอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเผื่อหลายท่านเดินทางมาที่วัดโพธาวาสของตัวอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินทางต่อไปนู่นฮะไปที่อำเภอดอนสัก พอไปถึงอำเภอดอนสักปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็ไปที่วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ฮะก็ไปนมัสการหลวงปู่จ้อยซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ผู้คนชาวดอนสักให้ความเคารพนับถือมากเลยและวัดนี้เนี่ยฮะถือว่าเป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของตัวสุราษฎร์ธานีก็ว่าได้นะฮะพอนมัสการหลวงพ่อจ้อยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ขึ้นบนเขาจะเป็นเขาเตี้ยๆเขานี้ก็จะติดอยู่กับทะเลเป็นปากอ่าวนะครับของดอนสักนะฮะ จะเป็นเขาเตี้ยๆเขานี้ก็จะติดอยู่กับทะเลเป็นปากอ่าวนะครับของดอนสักนะฮะ ก็จะมีพระมหาธาตุเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่มากสดสวยมากนะฮะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะฮะงั้นท่านมาที่อำเภอดอนสักของสุราษฎร์ธานีเนี่ยต้องมาที่วัดเขาสุวรรณบัณฑิตให้ได้เลยฮะและด้านบนบริเวณของเขาเนี่ยคุณก็จะเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณนั้นทั้งหมดเลยนะฮะมองไปเห็นเกาะสมุยอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปากอ่าวนะก็จะเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่นะฮะเห็นเกาะสมุยอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปากอ่าวนะก็จะเสร็จแล้วคุณก็เดินทางต่อไปอีกนิดหนึ่งฮะ เขาเรียกว่าเกาะแรด เกาะแรดเนี่ยก็อยู่ตรงปากอ่าวที่เกาะแรดปัจจุบันเนี่ยเขามีสะพานแล้วก็เดินข้ามไปในสมัยโบราณโบราณเนี่ยพอชาวจีนเขาอพยพเข้ามาติดต่อค้าขายที่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีปุ๊บเนี่ยก็มาตั้งรกรากอยู่ที่เกาะแห่งนี้มันก็มีต้นแรดเนี่ยเยอะมากขึ้นอยู่สมัยนั้นนะฮะแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะฮะ พอชาวจีนมาอาศัยอยู่ปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าเกาะนี้ว่าเกาะแรดตามชื่อของต้นไม้เนี่ยแล้วก็สร้างศาลเจ้าขึ้นมา ศาลเจ้าที่ด้านหลังผมเนี่ยฮะศาลเจ้าพ่อกวนอูนะศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ย ชาวบ้านที่เกาะแรดเนี่ยเขาเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์กันมากเลยนะฮะแล้วก็มีเรื่องเล่าขานกันว่าในครั้งหนึ่งเนี่ย มีคนเนี่ยฝันถึงศาลเจ้าแห่งนี้ที่เกาะแรดเนี่ยพอฝันปุ๊บเนี่ยก็เดินทางหามาจนกระทั่งมาถึงสุราษฎร์ธานีแล้วก็มาเจอศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้พอเจอปุ๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าใช่เลย เนี่ยที่ตามที่นิมิตเลยตามที่ฝันเห็นเลยฮะ ก็เข้าไปขอพรเจ้าพ่อกวนอูปรากฏว่า ได้สิ่งที่เขาต้องการมากเลยพอได้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็เล่าว่าเขาไม่บอกว่าจะได้เท่าไหร่แล้วได้อะไรยังไงเนี่ยแต่ชาวบ้านที่นี่เล่าว่าเขาบริจาคทรัพย์นะฮะมาทำบุญเพื่อบูรณะศาลแห่งนี้เนี่ยเกือบเกือบยี่สิบล้านชาวบ้านที่นี่เล่าว่าเขาบริจาคทรัพย์นะฮะมาทำบุญเพื่อบูรณะศาลแห่งนี้เนี่ยเกือบเกือบยี่สิบล้าน ดังนั้นนะถ้าคุณมาที่เกาะแรดแห่งนี้เนี่ยคุณก็เดินชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน มีทั้งเรื่องกะปิขายมีทั้งปลาทะเลขายมีทั้งกุ้งสดๆแล้วก็กั้งโอ้โหกั้งเนี่ยตัวใหญ่ๆมากเลยฮะจับขึ้นมาจากในทะเลเลยเสร็จแล้วคุณก็เดินไปเลยรอบเกาะนะฮะแล้วก็ไปพักโฮมสเตย์สักหนึ่งคืนนะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะถ้าคุณมีโอกาสเดินทางมาท่องมาเที่ยวกันที่นี่นะฮะลองเดินทางมาตามโปรแกรมที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วคุณจะได้สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารของชาวบ้านแล้วก็เรื่องของอาหารทะเลที่สุดยอดมากทีเดียวนะแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมของสุราษฎร์ธานีเนี่ยยังมีไว้รอต้อนรับชาวนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางกันมาอีกมากมายทีเดียวนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะฮะต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานี วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มางานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ในช่วงสายๆของวันนี้เนี่ยก็จะมีการลากพระนะครับจากในตัวเมืองเนี่ยทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วัดนะฮะก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่สนุกสนานมากทีเดียวนะฮะหลังจากนั้นในช่วงตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีประเพณีแข่งเรือยาวที่สนุกสนานมากทีเดียวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะงานวันนี้เราพร้อมแล้วใช่ไหมครับท่านสมาชิกทั้งหลายฮะเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะเดินทางไปในตัวเมืองเพื่อไปชมการลากพระของสุราษฎร์ธานีเย้